สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้พบกันในเช้าวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ จะพามาดู พันธุ์ มันเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับซื้อมาเมื่อตอนประมาณเดือนเมษายนนะครับตอนนี้ก็เพาะพันธุ์ไว้ปลูกนะครับนี่ ยอดละหนึ่งบาทซื้อมาเป็นเงินสองร้อยบาท
สองร้อยบาท
นะครับก็คือ สองร้อยยอด นะครับ หลายหลายพันหลายสีเออนั่นนะครับเป็นคนซื้อนะครับ ซื้อมาสองร้อยบาทนี่นะครับมาเพาะไว้ มากล้าเอาพันธุ์นะครับเรียกว่าซื้อมาจากออนไลน์นะครับ มันเทศญี่ปุ่นนะครับ
มีหลายสี
มีหลายสี
นะใบสีม่วงจะเป็นสีม่วง
ครับตอนนี้ก็ที่ที่นามันไม่ค่อยเป็นนะที่เราไปปลูกไว้ สวนที่เถียงนาไม่ค่อยเป็นแต่ว่า มาเพาะไว้ที่สวนหญ้าก็ก็รู้สึกว่า แพร่พันธุ์ได้ดีนะครับ
เออ มันงามกว่าที่
มันงามกว่าที่คิดนะครับ อันนี้นะครับโอ้กว่าเราจะทำอะไรเป็นแต่ละอย่างก็ต้องมาเรียนรู้แบบนี้นะครับการทำเกษตรไม่ใช่ว่าโอ้เราเห็นคนอื่นทำสำเร็จแล้วเราจะมาเราจะมาทำตามได้เลยไม่ไม่ง่ายนะครับเพราะว่าเราต้องดูเรื่องดินเรื่องของ ฝนเรื่องของพื้นที่อีกนะครับนี่ครับเป็นสวนข้างๆบ้านนะครับนี่สวนหญ้าปทุมมา ที่เรามาเพาะไว้แต่นี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับที่สวนตรงนี้ก็คือหน้าฝนมันลงอะไรไม่ได้แล้วมันโล่งหมดแล้วนะครับ
ดินที่นาจะแข็งกว่านี้เนาะ
ดินที่นามันก็จะแน่นนะครับอันนี้มันก็จะหลวมๆอันนี้ส่วนหนึ่งก็คือคุณย่าเนี่ยจะจะปลูกจะเอาไว้ตากข้าวแล้วแกก็เลยรื้อเลย ก็คือห่วงห่วงข้าวมากกว่าพืชที่กินทุกวันแล้ว กะว่าอารมณ์คนแก่นะพอเห็นข้าวที่เป็นเป็นต้นข้าวขึ้นมาก็จะห่วงการพื้นที่ตรงตากข้าวนะครับก็เลยรื้อ นะครับแต่ว่าส่วนมากเราก็ปลูกอะไรไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าหน้าฝนนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่ต้นโหระพางามๆนะครับ
นี่ไง
นี่ต้น
ปลูกผักกาดกับผักกวางตุ้ง
นี่นี่ก็ได้กินทุกวันอยู่นะเอาไปเราจิ้มน้ำพริกแต่ว่าเราไม่ได้แต่งแค่นั้นเองไม่ค่อยมีเวลามาดูแลมันเท่าไหร่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเพราะว่ามันเป็นสวนของคุณย่า ให้ให้พื้นที่แก ไว้ตากข้าวนะครับ
เดี๋ยวเราก็ต้องรื้อออกแล้ว
เดี๋ยวเราก็ต้องรื้อออกแล้วก็จะไปปลูกนะครับช่วงเกี่ยวเกี่ยวข้าวเสร็จน่าจะเป็น ต้นต้นพฤศธันวาน่าจะปลูกได้นะครับ อายุของมันที่ที่ถามคนขายเขาดูนะครับมันประมาณห้าเดือนนะครับการปลูก เอานี้ปลูกได้ทั้งปีนะครับถามคนขายแต่ว่าขึ้นอยู่กับพื้นที่นั้นๆที่เราจะปลูกนะครับ อันนี้ก็ได้ ได้พันธุ์มันมาแล้วเรียกว่าสั่งมาแล้วก็มามาเพาะไว้นะครับ ก็ได้เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ ได้ลองปลูกดูเดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเสร็จจาก เกี่ยวข้าวเสร็จนะฮะเราจะมีพื้นที่ปลูกที่นานะครับก็จะไปให้เขา ไถให้แล้วก็ปั่นเราก็จะลงปลูกปลูกนะครับอันนี้ ที่เพาะไว้ตรงที่หัวนานะไม่ไม่ไม่งามขนาดนี้นะครับแต่ว่า ในสวนตรงนี้งามมากเลยนะครับ เนี่ย มันเทศญี่ปุ่น จาก ต้นทุนที่เราซื้อมาสองร้อยบาททางออนไลน์นะครับ ว่าจะเด็ดยอดไปปลูกนะครับ ผสมผสานกับมันเทศบ้านด้วยก็ได้นะครับถ้า ถ้าได้ปลูกแล้ว นี่ก็เป็นอีกพืชชนิดหนึ่งนะครับที่เราจะไปลงใน ทุ่งนาหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ก็เตรียมการไว้นะครับแต่จะทำแต่ละอย่างก็มีการวางแผนนะครับว่า เราจะปลูกอะไรแล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปคือ การทำเองเนี่ยมันจะได้ได้ความรู้ที่มันแน่นเลยคือเราเราไปดูแต่ความสำเร็จนะครับบางทีเราก็ดูแต่คนที่เขาปลูกขายแล้วเอ้ยเราเห็นมันอลังการแล้วเราอยากทำเอง แต่เราไม่มีความรู้เรื่องดินเรื่องวิธีการเพาะหรือว่า เริ่มต้นทำเลยคือหน้าจอกับ กับความเป็นจริงมันจะต่างกันมากนะครับการทำเกษตรนะครับ อันนี้เป็นใบกะเพรา อยู่ข้างๆรั้วแล้วก็ มาเด็ดไปผัดเลยงามๆนะครับ เช้าวันที่ยี่สิบสามกันยายน มาไม่ได้เข้าสวนตรงนี้นานมากแล้วก็มาอัปเดตให้กับ ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศของที่นี่ด้วยนะครับนี่คือกล้วยนะครับกล้วยนี่ปลูกไว้พร้อมกันตอนช่วงเดือนเมษา ขุดหน่อกล้วยนี่มาพร้อมกันเลยแต่ว่าของ ของคุณย่านี่ออกลูกก่อนเลยนะครับ ลูกสาวเป็นคนปลูก เป็นกล้วยเล็บมือนางนะครับ ตอนนี้ก็ออกออกผลแล้วนะครับ ปลูกพร้อมกันในช่วงเดือนเมษาไม่ถึงปีนะครับ หกเดือน ออกผลแล้วนะครับนี่ ดินมันงามนะครับค่อนข้างจะงามเพราะว่า น้ำปุ๋ยมันไหลลงมานะครับมันก็รวมรวมกันอยู่ที่นี่แล้วทำให้ ได้ผลผลิตเร็วนะครับ อ่า สวนข้างๆบ้านนะครับ อาศัยอาศัยญาติพี่น้องนี่แหละเพราะว่าเราไม่มีที่พอไปทำไป ตรงที่หัวนามันก็ไม่งอกเท่าไหร่มันก็ไม่งามเท่าไหร่มันก็ไม่ไม่ขยาย ไม่แผ่ออกแบบนี้นะครับตอนนี้มันจะคลานเครือออกเยอะเลยกว่าจะถึง อีกเดือนสองเดือนน่าจะได้เยอะกว่านี้นะครับสำหรับพันธุ์ มันเทศญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นทุเรียนนะครับซื้อมาพันมาสี่ร้อยห้าสิบนะครับ ของลูกสาวคุณย่านะครับที่ซื้อมาปลูกนะครับนี่ สี่ร้อยห้าสิบทุเรียนพันหมอนทองก็ถือว่ายังสดชื่นอยู่โอ้นี่ดามไว้อย่างดีเลย ก็ลองปลูกไว้ดูนะครับเผื่อได้ เพื่อเป็นนะครับส่วนมากมันที่นี่ปลูกก็คือ ปีสองปียอดมันก็จะตายนะครับแต่ว่า เราก็อยากลองนะครับก็ลองมาปลูกดูนะครับ นี่ครับผัก งามๆเลย โหระพา วันนี้ก็พามาดู พันธุ์ของมันเทศญี่ปุ่นนะครับให้กับท่านผู้ชมได้เห็นนะครับว่า สั่งมาสองร้อยบาทก็ได้ขยายพันธุ์ออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ที่ทุ่งนาด้วยนะครับเป็นการ เตรียม ที่จะขยายพันธุ์ต่อไปเป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่เราจะลงมือทำกันต่อไปนะครับในการปฏิบัติจริงแล้วก็ปลูกจริงนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ เฟื่องจะเก็บผักแล้ว <laughs> บ๊ายบาย